สวัสดีครับ อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Tech Talk นะครับ วันนี้เป็นเหตุเร่งด่วนนิดนึง เพราะว่าน่าจะเป็นประเด็นที่หลาย ๆ คนกำลังปวดหัว ผมก็ปวดหัวนะครับ คือตอนนี้ผมก็เครียด คือมันมีการบล็อก Facebook เนาะ โดนกันเยอะเลย ผมไป search ในเน็ตมาเนี่ย โดนเยอะ ผมเนี่ยโดน โดนด้วย คืออาทิตย์ก่อนใช่ไหมครับ มันมีการแบน ไอ พี Pornhub ใช่ไหมอ่า โอเค แบน ไอ พี Pornhub มันก็มีการแบบ เฮ้ย มึงเข้าได้ไหม กูเข้าได้ไหม มึงเข้าได้ไหม กูเข้าได้ไหมใช่ไหมครับ คุยกันระหว่างเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค ก็คุยกันระหว่างเพื่อนโพสกันในคอมเมนต์ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เช็คกับเพื่อนแบบ เฮ้ย ค่ายไหนโดนแบนบ้าง เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move Net สาม บี บี เน็ตอะไรโดนหรือยังใช่ไหมครับ ผมก็ใช้ Net True แล้วก็ใช้มือถือ เอ ไอ เอส นะครับ ผมก็เปิดหน้าเว็บ Pornhub แล้วก็แคปหน้าเว็บไป คือก็เช็คเบื้องต้น คือไม่มีภาพโป๊ใน คือไม่ไม่เป็นภาพเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปหน้าเว็บที่ทำให้ผมโดนแบน ว่าทำไมไอเนี่ยโดนนะครับ ซึ่งผมอาจจะต้องคาด คาดชื่อเว็บคาดอะไรด้วยนะ กัน YouTube แบนด้วย เพราะผมไม่รู้ว่า YouTube อันกอร์มันจะเหมือนกันกับเฟซไหมนะ ผมก็โอเคผมคุยกับเพื่อน ผมก็เฮ้ย ผมก็แคปไป เอ้ย กูเข้าได้ ผมแคปปึ้มเข้าไปนะครับ ในคอมเมนต์ว่า เอ้ย ยังเข้าได้อยู่นะ เอ เอส ยังได้ปกติ แค่นั้นแหละครับ ผ่านไปไม่ถึงนาที ประมาณนาทีสองนาที เฟซก็แจ้งว่าเออหมด season ผมก็เฮ้ย หมด season คืออะไรวะ แบบอารมณ์แบบหมด season อ่ะ มันคืออะไรวะ หมด season ผมก็เออ มันบังคับล็อกอินใหม่ ผมก็ล็อกอิน ล็อกอินปั๊บมันก็ขึ้นมาเลยครับ ปึ้ง คุณโดนระงับการใช้งานชั่วคราว เอาละไง ผมก็เฮ้ย ไปทำอะไรผิดขนาดนั้นวะ ก็เช็คดูมันก็ขึ้นมาว่า อ๋อ คุณโพสต์ภาพที่ขัดต่อมาตรฐานชุมชน ผมก็โอเค มาตรฐานชุมชน มันก็เอาภาพนั้นมาให้ ผมก็เผลอ คือตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็คือในอารมณ์ผมอะผมคิดว่าเฮ้ยมันถามว่าภาพนี้มันดูขัดมาตรฐานไหม ผมก็เลยบอก ผมก็เลยติ๊กว่าก็ปกตินะ เออ มันจะมีปกติกับยอมรับอะไรสักอย่างผมดูไม่ใช่ ผมคิดว่ามันปกตินะ เพราะมันไม่ใช่ภาพโป๊ มันเป็นภาพแคปหน้าจอ Pornhub แค่นั้นเอง ในมุมมองผมอะเนาะ ผมก็ติ๊กติ๊กติ๊กปั๊บ มันก็ขึ้นว่าคุณจะโดนบล็อกยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าทำผิดซ้ำอีก คุณจะโดนสามวันเจ็ดวัน แล้วก็หนึ่งเดือน หรือถาวร ผมว่าเอาไม่เป็นไร ผมกดตกลง โอเค แบนยี่สิบสี่ชั่วโมง พอกดตกลงปั๊บ มันขึ้นหน้ามาเป็น uh, the somethingwentwrong ของ Facebook นะครับ คือไปต่อไม่ได้อะคือวนกลับเข้าเฟซตัวเองไม่ได้ ซึ่งผมก็ไปกดยื่นอุทธรณ์ กดยื่นอุทธรณ์ก็ไม่ได้ครับ ที่ว่ากดยื่นอุทธรณ์ขอตรวจสอบ ไอ ดี ขอตรวจสอบความผิด กดก็ไม่ได้ คืออารมณ์ประมาณว่าตอนนี้ระบบมันมองว่าผมโดนแบนหนึ่งวัน แต่พอผมกดยอมรับโอเคคุณแบนผมสี่หนึ่งวัน กดกดกดไปถึงขั้นตอนสุดท้าย มันจะวนกลับมาที่ somethingwentwrong went wrong มีอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะ login ใหม่ login ใหม่มันก็จะให้ผมทำอีกกดยอมรับโดนแบนหนึ่งวัน แล้วพอถึงยอมรับหนึ่งแบนโดนแบนหนึ่งวัน มันก็จะขึ้น somethingwentwrong อีกอย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยผมผมกำลังโดน loop loop เป็นความตายแบบ the day after tomorrow เลยเอ้ย เออ I die after tomorrow อะไรของทอมครูซเลยแบบนั้นเลย คือผมกำลังวน loop ตอนเนี้ย ผมไม่ได้โดนแบนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ผมกำลังโดนแบนตลอดชีวิต โดยที่อัลกอมันมองว่าผมโดนแบนยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เมื่อไหร่ที่ผมกดยอมรับ มันก็จะวน loop กลับมา ให้ผมยอมรับยี่สิบสี่ชั่วโมงยอมรับก็เหมือนกับ ผมโดนยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะมันไม่ยอมรับยี่สิบสี่ผมสักทีเข้าใจใช่ไหมครับ คือแทนที่มันจะยอมรับว่าโอเค คุณโดนแบนยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วมันเริ่มจะนับหนึ่งสองสามสี่ให้ผม มันไม่นับ คือพอผมอะยอมรับปั๊บมันก็ไม่นับ ยอมรับปั๊บมันก็ไม่นับ หลายๆคนโดนเพราะว่าผมเช็ควิธีแก้ไขแล้วหลายๆคนโดนเหมือนกันนะครับ ซึ่งณปัจจุบันวันนี้วันที่เก้าผมเอ้ยวันที่สิบผมโดนเมื่อวันจันทร์ก่อนวันจันทร์ก่อนก็ประมาณหักไปประมาณหกเจ็ดวันก็น่าจะประมาณวันที่สองวันที่สามนะครับ คือวันแรกที่เขาแบน Pornhub ในประเทศไทยแหละที่ผมโดนนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวิธีแก้นะครับ ผมลองติดต่อ support support Facebook เนี่ยมันมีปัญหาก็คือว่า support ที่เป็นระบบ auto ติดต่อไม่ได้นะครับ ผมติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้นะครับ คือติดต่อแล้วมันจะมีขึ้นหน้าอีกหน้าแบบหนึ่งว่าเฮ้ยคุณกลับไป login นะ แล้วก็ยอมรับความผิดซะ แล้วคุณจะกลับเข้าได้ คือพอติดต่อ support แล้วในระบบ auto มันก็จะเป็นแบบนั้น ซึ่งพอกดยอมรับความผิดก็เข้าไม่ได้ครับ มันก็ somethingwentwrong somethingwentwrong something went wrong ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เฟซคืนนะครับ แต่เฟซผมยังไม่หายนะ ก็คือมันยังไม่โดนลบไป คือบางคนอ่ะโดนความผิดหนักเฟซมันจะมองไม่เห็นเลย พวกเพื่อนพวกอะไรจะมองไม่เห็น แต่เฟซของผมเนี่ยคือไม่มีการเคลื่อนไหว คือเจ้าของเฟซ login ไม่ได้นะครับ ผมก็อาศัยเฟซเพื่อนเข้าไปกด report ว่าเฮ้ยเฟซนี้เขามีปัญหาในการ login นะ ผมก็ใช้เพื่อน สามสี่ คนกดเข้าไป report ตอนเนี้ยทำมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบจาก Facebook นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ากี่คนที่โดนไปแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยมาแชร์นะครับ อย่าโพสต์ Pornhub เป็นอันขาด แม้กระทั่งแคปหน้าจอที่มีคำว่า Pornhub Edu อะไรนะครับ Skick do sex sketch อะไรเนี่ย คือเป็นคำ keyword เกี่ยวกับเซ็กเนี่ย แค่นั้นนะครับ ไม่มีภาพเลย ไม่มีเลยจริงๆครับ คุณเป็นหน้าเว็บดำๆ แล้วก็มีคำว่า Pornhub ที่เป็น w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  Pornhub แล้วก็เป็น sexual edu อะไรเนี่ย ที่เป็น key link มันแค่นั้นเองครับ ไม่มีภาพเลย ผมก็โดนเลย โดนหนักเลย โดน แล้วผมกู้เฟซไหมเพราะกู้เฟซไม่ได้ไอ้เฟซตัวเนี้ยมันเป็นเฟซแอดมินของเพจอีก ก็มีเพจ Everything Art เพจอะไรอีก มันก็พันพังกันหมดเลยนะครับ ของผมเนี่ยคือโดนไปหมดเลยนะครับ ซึ่งยังไงก็ให้ระวังไว้นะครับ ถ้ามันมีวิธีแก้ไขแล้วผมได้เฟซคืนเนี่ย เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าโพสต์แม้กระทั่งคำพูดหรือตัวอักษรนะครับ ที่เกี่ยวกับเว็บโป๊ที่ Facebook อัลกอมันเอ่ออัลกอมันตรวจได้นะครับ คุณจะพลาดแบบผมนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ